คู่สองแม้นำนอนละบ่มีไผกอดสองแขนของอ้ายสิซอกอดไว้บ่อยไผมา บอก หอมลายคือมันแก้มนางหอมต่างว่าเสามือ หากได้ตัวน้องมาประคองสักคืน เงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ตื่น ตา สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้ไม่ทองมาให้เจ้าแต่ง คันแล้วมาถึงยามแรงแล้วจะพาน้องแต่งตัวเลยเพลินแล้วก็จริงนะน้องไผ่บอกก็ว่างามสมคิ้วตอบอย่างเทพทองหางตาไม่คมเหมือนจะบาดใจชายอยากรู้ว่าบ้านอยู่สาย ผู้ใดแล้วมาเป็นคู่สองแม่นยามนอนบ่มีไปกอดของเขตของให้สอดกอดไว้บ่อยๆมาบอกหอมลายคือมันแก้มนะหอมปากว่าเสาคือ หากได้ตัวน้องมาประคองสักคืน เงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ตื่น ตา บอ เสิร์ฟไปเสิร์ฟไป ส่งต่อรับวงครับผมอยู่กับพี่โกโก้แล้วกันช่วงนี้นะฮะกับคอยน้องใต้ต้นโดนจ้า
รำไปสาวสวยจ๋ายาวไปช้า เชิญเชิญ ก็เวียนเทียนใต้ต้นโนนพี่นั่งแต่โอนอายุเพียงนอลาวฟานริมนองนั่นเล็กกันออกตรงนั้นประจำตรงนั้นไม่มีน้ำเลยพาช่วงงามมานั่งใต้โคนลมพัดไก่เทือนโพ พี่ก็น้องอายไม่หายตกใจ จ้า ยาวไปยาวไป ความรักเคยหวานแววน้องลืมแสดงเคยห้อมประจำฝนตกมาพำพำจุ่มไฟมาลำหาไม่สามใบไม่รู้น้องไปไหนตุ๊จีไปใหม่น้องยังไม่มา ควายเดินเล่มยาว พี่นั่งน้ำตาไหลตายตรงโน้นจ้า ยาวไปยาว กระบุญใหญ่ว่าปีนี้ไม่นุ่มคนดีลบบ้านไม่นองต้นโดนที่ริมน้องไม่ยังคอยดอกนำมานั่งตายคนแต่หากไม่ตาวันพี่จะเอาควานไปคนตะโดนไก่เทือนที่เคยพูด วันนี้ไม่รู้ยังเลยมา จ้า กระบุญใหญ่ว่าปีนี้ไม่นุ่มคนดีลบบ้านไม่นองต้นโดนที่ริมน้องไม่ยังคอยดอกนำมานั่งตายคนถ้าหากไม่ตาวันพี่จะเอาควานไปคนตะโดนไก่เทือนที่เคยพูด วันนี้ไม่รู้ยังเลยมา จ้า ก็รักเอ่ยเคยวานแววน้องลืมเสแล้วเคยห้อมมาจำฝนตกมาพำพำจูบไฟมาหลับหาไม้ตามไว้ไม่รู้น้องไปไหนจุดจีนพี่ใหม่น้องยังไม่มา ไม่เดินละเลี่ยมยา พี่นั่งน้ำตาไหลตายตอนโน พอดีจ้ะพี่สาวจ๋า หาตังค์หยอดตู้บุญเติมอยู่พอดีเลยฮะโอ้โห เนื้อเชอะ แหมสวยและรวยซะด้วย เดินทางกันไปช่วงนี้จังหวัดสามชาติสามชาติอยู่กับผมแล้วกันนะครับผมยังไม่เหนื่อยส่งเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะสาวๆฮะยืนคุยกันซะแล้ว เล็กเชียว ไม่อยากพกเมียมาเลยช่วงนี้อยู่กับผมต่อแล้วกันเด้อ เล็กเชียว รับหมดเลยจ้า ขอบคุณครับผม หัวใจเยอะ ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะว่ามีผัวเมียใช่แต่ไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเพียงเมียต้องขอเพียงเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทุนหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบ ต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญไม่อยากเอาเมียมันเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้านะเข้าไป นิดเมียก็สะกิดนะเอาไว้งานนี้เลยไม่ งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมันเลยนะงานนี้ไม่อยากพกเมียเลยเรากลัวไม่ได้เมากลัวไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับวันละเพื่อนเลยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งนะเมียบนเย่งเย่เมียบนเย่งเย่กลัวง่วงนอน ยาวไป ฮิชา ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่ปวดใจ พอยกแก้วดื่มแล้วนะเข้าไปนิดเมียก็สะกิดนะเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมันเลยนะงานนี้ไม่อยากพกเมียเลยเรากลัวไม่ได้เมากลัวไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับวันละเพื่อนเอ้ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปเองเซ็งนะเมียบนเย่เย่เมียบนเย่เย่กลัวง่วงนอน อีกเพลงแล้วกันนะครับผมพิเศษให้พี่ชายชุดนี้แล้วกันนะจ๊ะ หลักการขอสักทีจะดีไหม แม้มันใส่จริงๆเมียผมเนี่ย จะเข้าหลอยจังไว้ทางให้ดังคบแล้วฟันด้วยสวกที่หน้าสักห้าที เบื่อเมียเพียงหมดทางกาชั่วไม่เอาในจะไม่ขอมี ด่าเราจะหาโอ้กูมึงแค่ข้ามดวงหึงไม่เคยเรียกเอง เอาการขอสักทีจะดีไหม มีให้ใครๆไม่เหมือนเมียผมเนี่ยตื่นมาแล้วเขาปากไม่เคยหุงซื้อแต่แกงข้าวถุงกินทุกที ตึงตังมันใช้จังไม่พอเจ คิดแล้วเสียงเชื่อได้ต้องขายที เมื่อไหลแล้วมันจะตายสักที ดูบัญชีติดหนี้ตั้งล้านหนึ่ง พูดถึงเมียมันไหลในสวงยกให้เป็นเมียหลวงยังทำหน้าเบื่อ แก้ง่ายตายยากเหลือเกินตามขอให้เดินเมื่อลงเดิน เหนื่อยใจละคุยกับใครก็หึง หึงที่สุดหัวปูดหมดแล้วเนี่ย วันดีคืนดีจะมีเกียร์ดูสิเนี่ยโดนเปรี้ยจนหัวโน ยกไปเช หลักตรงตังมันใช้จังไม่กลัวเจ็บคิดแล้วเซ็งเชื่อได้ต้องขายที เมื่อไหลแล้วมันจะตายสักที ดูบัญชีติดหนี้ตั้งล้านหนึ่ง พูดถึงเมียมันละเอียดในสวงยกให้เป็นเมียหลวงยังทำท่าบึง เจง่ายตายากเหลือเกินสาธุพอให้เดินบังเอิญลุกตื่น อันในใจละคุกกับใครก็หึง หึงที่สุดอัวพูดหมดแล้วเนี่ย วันดีคืนดีจะมีเกียร์ ดูที่เนี่ยโดนเรียกจนหัวโน มีตรงมือ แม่พี่เด็กได้มือกองด้วย
ระบายความในใจ
อย่าอยากไปแล้วกันนะครับผมสานต่อช่วงนี้เป็นน้องอูแล้วกันเนาะ เลเชีย ล็อกปีเพชร
แม่ยับ ก่อนเคยอยู่เคียงเคียงชัน คู่ครองกันสุขพันสวรรค์ชูความรักของเราเป็นสีชมพู
เราเป็นสีชมพู
ชื่นชูอยู่ได้ไม่นานรักเรารานสุพรรณสวรรค์ลงเพราะเอ๋ยเวรกรรมและทำพี่ตรอมตรง
เป็นกรรมและทำพี่ต้องโต
สวรรค์ลมถล่มจมดิน เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาวน้องสาวมันลืมพี่หมดสิ้น รักเราจงไม่ทวิน หลงลมลิ้นแม่ศิลปินผมยาว เอาเจ็บใจและเจ็บใจเสียจริงๆทอดทิ้งให้เหลือแต่ตัวเปล่า เจ็บใจเจ็บใจเหลือจะกล่าวอกพี่รักมันขูดมะพร้าวตกดิน แม่ศิลปินผมยาว ชอบแต่ไอ้หนุ่มผมยาว ผมสั้นแบบหัวหน้าเขามีหัวใจนะ เฮ้ย เคยชมว่าไอ้เซนมาดแมน ของเป็นแฟนไว้ดวงเป็นคู่ใจ วันนี้ก็มองไอ้เซนไม่เอาไหน กูแย่เลยช่วงนี้
มองว่าเป็นไม่เอาไหนนั่นไง
ชื่นใจเมื่อยามได้เจอ
ยังไงฮะ
ครั้งยังเคยตีเพอร์คัชชั่นให้น้องฟังวันนี้ก็มองไอ้เซนไม่ดัง
มองว่าไอ้เส้นไม่ได้
ไม่อยากฟัง ไม่อยากได้ยิน เอาเพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาวแล้วผมยาวน้องสาวมันลืมมีหมดสิ้น ด้วยรักเราทำไมตะวินไปหลงลมลิ้นโอ้โหเป็นศิลปินผมยอด
และผมยาว
เจ็บใจเจ็บใจเสียจริง
เสียจริง
มาตอนนี้ไม่ได้แค่จะดูว่า
ๆ
เจ็บใจเจ็บใจเหลือจะกล่าว พี่รัก รับตังค์ก่อนเดี๋ยว หมดแล้ว เป็นศิลปินผมยาว
ไม่ผมยาว
ชอบแต่คนผมยาว
ทำไม
ผมหยิกแบบโกโก้ก็หลงรักดีนะพี่นะ
ผมหยิกไม่มีหัวใจเลย
ชอบชอบขอบคุณ โอ้ยขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ โอ้โหผ่านพ้นกันไปนะพี่นะขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับรางวัลน้ำใจ
ครับผม
นะครับผมโอ้โหเป็นกำลังใจที่ดีของพวกเราเลย
ครับผมสวัสดีพี่กำนันกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
ครับผม โอ้โหวันนี้มาโอ้โหนี่ดูใส่ทงใส่ทองสุดยอดไปเลย
ขอบคุณรางวัลกันด้วยโอ้โหนึกว่าตู้ทองเคลื่อนที่
ครับผมแต่รองเท้าวิบวับหายนะพี่นะ
จำนำไปแล้วเนาะเอาตังค์ให้นางรำนะ
<laughs> จำได้ โอ้ยวันนี้ใส่แสดงเฟี้ยวกันเลย นะครับผมก็สนุกสนานไปเรื่อยๆนะครับผมชอบผลงานเพลงอะไรลองแนะนำให้พวกเราได้
ครับผมก็แนะนำขึ้นมาได้ไม่เกินความสามารถหรือว่าพวกเราเล่นได้เราจัดให้กันอย่างแน่นอน
ไม่ ครับผม
นะครับผมว่าคนดูทางไลฟ์สดก็แนะนำขึ้นมาได้แล้วกันนะครับผมค่ำคืนนี้ต้องขอบคุณหลายๆฝ่ายหลายๆทีมงานกันเลยนะครับผมขอบคุณท่านผู้ใหญ่หินกันด้วยแล้วกันนะครับผมที่ไว้ใจทีมงานของพวกเรา
ครับผม
ต่อหาดสวรรค์นะครับผมมารับใช้ท่านในค่ำคืนนี้กันด้วย
ครับผม
นะครับผมขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมโดยเฉพาะทีมงานของฝ่ายปกครองนะครับผมที่มาคอยดูแลความปลอดภัยนะครับผมความเรียบร้อยในงานนี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม
มาแล้ว
ใครฮะ โอ้หัวหน้า
สวัสดีพี่ปุ๊กสวัสดีพี่ปุ๊ก
อ๋อสวัสดีพี่ปุกแม่หวัดดีสวยซะเหลือเกิน
เดี๋ยวให้มือกลองพาน้องชายไปบีบคอข้างล่างแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อ
จ้า
ไปบีบคอ
กี้ก็ บีบคอข้างล่าง
โอ้แสดงว่าน้องชายนิสัยไม่ดี
น้องชาย ไม่ดีไม่ดีนะครับ
โอ้โห
แฟนๆถามว่าเดือนพฤษภาก็พี่น้องชาวเขาย้อยนะฮะไปที่วัดศรีคุณารามนะครับที่เขาย้อยนะครับแล้วก็พี่น้องแฟนๆชาวเล่าดีปากท่อชาวหนองยาป้องก่อน
ครับ
วันที่2อยู่บ้านน้องไผ่นะครับหนองยาป้องนะครับงานแต่งงานนะครับ
โอ้โห
แล้วก็วันที่3นี้โดนยกเลิกไปเพราะนาคถูกทหารเจ็บเลย <laughs> เลื่อนงานปีหน้าเลย
โอ้โห
นู่นลาดลีเหมือนกันวันที่3เลยงานยศเป็นหนึ่งงานแล้ววันที่4ไปที่พวกพี่น้องชาวบางมะนาวครับงานมะม่วงปากท่อกันนะที่4นะครับแล้วก็วันที่5อยู่ที่ กาญจนบุรีวัดสระลงเรือข้างวัดสระลงเรือกันเลยวันที่5นะครับแล้วก็วันที่9อยู่ที่ หัวหินนะครับบ้านวังกระทะนะครับที่9แล้วก็16 17นี่ นู่นเลย หนองเต่าร้านหนองจอก นู่นบ้านใครไม่รู้
โอ้ยไกลเลย
ไกลเลย17 18 16เอ้ย16 17 16เล่นเป็นดนตรีก่อนแล้วก็สองวงเราเล่นก่อนแล้วก็แชมเปญเล่นเป็นวงที่ 2แล้ววันที่7เป็นลำวงนะฮะวันที่หนองเต่าล้านนะครับแล้วก็18ไปนู่นเลยพี่น้องชาวจังหวัดตราดนะครับไปที่วัดหนองบางปรือจังหวัดตราดนู่นเลยเลยจันทบุรีไปอีกหน่อยหนึ่ง
ครับ โอ้ไปไกลเนาะ
ไม่ไกลนะครับ
ไม่ไกลอะไรไกลสิ
มีใกล้กว่านี้อีกนะครับ
มีใกล้กว่านี้อีก
23ครับพิพิธภัณฑ์แร่ดีบุกจังหวัดภูเก็ตนะครับ
โอ้โหใกล้เลย
ใกล้เลยนะครับแล้วก็30อยู่ที่วัดบ่อบุญช่วยหน่อยหนึ่ง นะครับ30วัดนาบุญบ่อบุญนี่เองใกล้ๆบ้านเราใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ปีนี้งานบุญทีมเกียนครับเริ่มตั้งแต่20 28ไม่ว่า
มีวัวเทียมเกวียนแล้ว
บัวเทียมเกียนนะครับ 28 29 30 1 ที่โน่นเลยปงสลอด
โอ้โห โอ้โห องสลอด
ปงสลอดเลย5 คืน 5 วันไปกันได้
เปลี่ยนที่ใหม่
เปลี่ยนที่ใหม่ไปนู่นเลยชายเขาเลยนะครับ
ครับผม โอ้โหกลับไปแล้วฝากไว้ด้วยกับงานวัวเทียมเกวียน
5 วัน 5 คืนมีรำวงทุกคืนคืนละ2คณะกันนะครับงานวัวเทียมเกียนที่บ้านโป่งสลอดกันนะครับ
จ้า
ส่วนกันต่อช่วงนี้ไปแนวอีสานสักหน่อยนึงเป็นไงนะครับ
รำกันเติมครับผมรอบนี้นะฮะกับพักบ่าวอีสานใต้ครับ เชิญครับผมเชิญครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมอยู่กับน้องปิ่นสวัสดิ์สวรรค์และกันช่วงนี้ เยียวยาวกันไปเด้อ เฮ้เฮ้